ประโยคที่ว่าคนเก็บเงินไม่รวย คนที่รวยคือคนรู้จักใช้เงินไปลงทุน มีความหมายที่น่าสนใจและเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ ประเด็นหลักของประโยคนี้ก็คือ การเปรียบเทียบระหว่างการเก็บออมเงิน และการนำเงินไปลงทุนดังนี้ หนึ่ง การเก็บเงิน การเก็บเงินเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงิน ซึ่งสำคัญในกรณีฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน การมีเงินสำรองช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมั่นใจ การเก็บเงินยังช่วยให้เรามีฐานะที่มั่นคงและปลอดภัย สอง การลงทุน การลงทุนนำเงินไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างผลตอบแทนที่สูงในระยะยาว ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง การลงทุนช่วยให้เงินที่เรามีเติบโตและเพิ่มมูลค่าขึ้น นอกจากนี้การลงทุนยังเปิดโอกาสให้เราได้รับรายได้เพิ่มจากดอกเบี้ย เงินปันผล หรือการเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ ข้อสรุป การเก็บเงินและการลงทุนนั้นมีบทบาทสำคัญทั้งคู่ ในแผนการเงินที่มีประสิทธิภาพ การเก็บเงินช่วยสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยทางการเงิน ขณะที่การลงทุนช่วยให้เงินเติบโตและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ดังนั้นคำกล่าวนี้ไม่ได้หมายความว่าการเก็บเงินเป็นสิ่งไม่ดี แต่ต้องการเน้นให้เห็นว่าการรู้จักใช้เงินไปลงทุนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่งอย่างแท้จริง การเอาทั้งสองอย่างรวมเข้าด้วยกันจะช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงและเติบโตได้ในอนาคต เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ และใครที่กำลังมองหาหนังสือดีๆ ที่จะช่วยให้เข้าใจการลงทุน เข้าใจการใช้เงินทำงานแทนเรา ช่วยให้เรามีเงินใช้ในอนาคตโดยไม่ต้องทำงานหนัก แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยครับ มั่งคั่งทั้งชีวิต เนื้อหาทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ หน้า มีภาพประกอบและตัวหนังสือสีสันสวยงาม มีการยกตัวอย่างและมีคลิปตัวอย่างให้ดูจริงๆ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปรับชม ช่วยให้อ่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น ที่ร้านหนังสือวางจำหน่ายในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้ากดที่ตะกร้าด้านล่างจะได้ในราคาพิเศษที่ถูกกว่าร้านหนังสือทั่วๆไป หากสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยครับ